สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวอ้อธาตุพนมอยู่ที่ตลาดธาตุพนมนะคะ มีทุกเช้าวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะคะ ตอนนี้ก็มื้อนี้ก็อากาศก็กำลังดีเลยนะคะ นี่สายแล้วนะคะ นี่ สายแล้วแต่ว่าก็ยังมีของขายอยู่นะคะ มารอได้ถึงประมาณเที่ยงพุ้นเนาะ เกือบเที่ยงเนาะ จ้ะ ถึงประมาณเที่ยงพุ้นนะคะ มีตั้งแต่เช้าๆ นะคะ ตี 5 ก็มาได้เลยนะคะ นี่มารอนะคะ ของกินมีอย่างไรนะคะ มารอเบิ่งนะคะนี่ ผัก
ได้รถแล้ว
ผักหวานนะคะ ผักหวาน เห็ดต่างๆ แมงไต่ไฟมันว่า นี่ของสูงนะคะ ของสูงนะคะ ของสูง
40 ก็ได้ค่ะ 50 ก็สามจาน 100 ค่ะ
ของสูงมาได้ มาได้นี่ ฮวก ฮวก
ขาย 60 ค่ะ
ฮวกนะคะ
แพงจ้า
เดี๋ยวเราเบิ่งเจ้าไหนก็วายนะคะ ตลาดจะวายแล้ว
เออ ตลาดใกล้สิวายแล้ว
ใกล้สิวายแล้วนี่
สามจาน 100 ก็ได้ค่ะ สุดท้าย
โอ้ ค่ะ
ตลาดสิวายแล้ว
กำลังถอดเสื้อ <laughs> กำลังถอดเสื้อนะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง
อันนี้ทอดแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อ แล้วแล้ว
รอเบิ่ง รอเบิ่งนะคะ
จบกันแล้วนะ
โอ้ย นี่ มันคือ
มันคือกบ
มันคือกบ ขายยังไงกบ
150 จ้ะ
150 ถุงหนึ่งนี่
จ้า
โอ้
2 กิโลค่ะ
ตัวใหญ่เป็นตาย้านแท้นี่
ย้านให้ยังนะนี่
เป็นตาย้าน บ่กล้า บ่กล้า อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งแนวใหม่ก่อน
ขอบคุณครับผม
20 บาทจ้า
แมงแคงกล่องละ 20 บาท 20 บาท ของสูงด้วยค่ะเด้อนี่ ของสูง ของสูง บ่ได้กินง่ายๆ เด้อ
แม่น
ขายเป็นโลเด้ ขายเท่าไหร่
โลละ 600
โลละ 600 นี่ เอาเป็นโล โลละ 600
กล้วยน้ำว้า
เอาเป็นกล่องก็ได้เด้อนี่เนาะนี่ ของสูง
กล้วยน้ำว้าจ้า
อันนี้บอกเขาเอิ้นว่าตื่น
เหลือหรือยัง เหลือหนึ่งบ่นี่ นางจักจั่น กล่องละ 100 นะจ๊ะ โอ้ กล่องใหญ่ๆ
กล่องใหญ่ๆ เลยค่ะ
กล่องใหญ่ๆ เลย อันนี้แมงแคง แมงแคงกล่องเท่าไหร่คะ
แมงแคง 50 บาท
50 บาท ไข่มดแดงล่ะ 50 มีแต่ของสูงนะคะนี่ มา ตลาดธาตุพนม
มันจะ 2 โลเลยพี่
สายๆ แล้วก็ยังอยู่ได้นี่เด้อ ยังขายได้อยู่ได้นี่
โล จะโลครึ่งแล้ว เอาหมด
ตลาดธาตุพนมนะคะ
โล 3 แล้วเนี่ย
ขายหลายผำนี่
20 บาท
กล่องหนึ่ง 20 บาท
กล่องละ 20 บาท
อันนี้ได้ไหมยังนี่
แมงซอนจ้ะ
แมงซอน ขายเท่าไหร่คะ
แมงจีซอน 50 บาท
50 บาท หากล่องใหญ่เนาะ มีเห็ด แล้วก็มีผักหวานนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวอ้อธาตุพนมอยู่ที่ตลาดธาตุพนมนะคะ มีทุกวันเช้าวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะคะ เห็นมาเบิ่งของอยู่ของกินกันนะคะ ของอยู่ของกิน หลายอย่างเลย หลายอย่าง มีเห็ด นี่มีแต่ของสูงค่ะ บักพริกกองเท่าไหร่นี่
พริกจักบาทหนู พริกจักบาท
ฮะ โอ้ ค่ะ ถูกๆ นะคะ อยู่ตลาดธาตุพนมนะคะ มา มานี่ มา มา มาเที่ยวกันจ้ะ มารอตลาดกันนะคะ มา อุ้ย ฮวก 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 ฮวกนะคะ ฮวก นี่คือฮวก กองเท่าไหร่คะ ฮวก
50
50 บาท มีแต่จานใหญ่ๆ เอาอันนี้กองเท่าไหร่
อันนี้ถุงละ 50
ถุงละ 50 บาท สดๆ เลย สดๆ จากสวน ของสูงเด้อ ของสูง มา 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 ดิ ได้ตั้งหลาย 50 บาทวะ
จ้ะ
อันนี้ได้กองเท่าไหร่คะ 50 บาท
ไต่ไฟ
แมงหยังก่อ
แมงไต่ไฟ
แมงไต่ไฟ
แม่น แมงธรรมชาติ
เป็นจั่งใดแมงไต่ไฟ
มันเป็นไฟล่อแมงจ้ะ
อ๋อ ไฟล่อแมงแล้วมันละมา
แม่นค่ะ
แล้วเอิ้นแมงไต่ไฟ
แม่น
โอ้ นึกว่ามันหยังซะละ <laughs> ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะ สายนิดนึง แต่ว่าก็ยังมีของอยู่ของกินที่ยังขายอยู่ มันบ่ฮ้อนเนาะ มันนี่เนาะ พอดีเนาะ จักจั่นแน่นี่ จักถุง
ไม่น้อย
เอาจักจั่นถุงหนึ่ง
ไม่น้อยอ่ะ
นี่จักจั่น โอ้ มาเบิ่งทางนี้นะคะ นี่ อะไรมันคือมันเผา ข้าวโพดปิ้ง โอ้ เป็นตาแซ่บหอมๆ เลยนะคะ นี่หอมๆ เลย หอมๆ เลยนะคะๆ
หอมเลย หอม
เลยนะคะ หนังเค็ม อากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะ ยังบ่ฮ้อนปานใดนี่
จ้า ฝนตกเด้
ตลาดใกล้สิวายแล้วค่ะ แต่ก็อากาศบ่ได้ฮ้อนนะคะ ยังรอได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้สาวอ้อธาตุพนมมาตลาดนครธาตุพนมนะคะ มีทุกเช้าวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะคะ มาชมกันนะคะ เบิ่งของอยู่ของกินนะคะ
สองมัด 15 หมากขมน่ะ
เอาใส่
เพิ่นว่าเพิ่นได้กินติเนาะ
หน่อไม้
เพิ่นว่าเพิ่นได้กินติเนาะ นกได้เอาไปกัน
บ่
โอ้ย นก ปิ้งไปปิ้งมาอยู่เท่าเท่าเท่าอันนั้นน่ะ
เทา เทา เทานะคะ เทา หอย
ลาบแซ่บ
ๆ ลาบเทา น้ำมันก็ยังโอเคอยู่ว่าน้ำเดี๋ยวนี้เนาะ
ฮะ
บ่กล้ากิน ย่านมันมีเชื้อโรค เลยนี่
โอ้ย เจ้าสิบ่ลวกซะบ่
บอกต้องลวกก่อนเนาะ
เออน้ำร้อนๆ
จ้ะ
เลยลงไปต้มเลยก็ได้ค่ะ ต้มใส่น้ำเลยตองปลาแดกใส่เลย
จ้ะ จ้ะ
เป็นแท้
ไปเมื่อลงเก็บใหม่
มาอุดหนุนกันนะคะนี่
ซื้อแล้ว
ตลาดธาตุพนมนะคะ ว้าว มันเผาก็มี คือหน่วยใหญ่แท้เนาะนี่ เกาลัด เกาลัดลาวอะ เวียดนาม หน่วยใหญ่ขนาดเลยนะ ขายได้เลยคะ กิโลเท่าไหร่
โลละ 60 บาท
โลละ 60 บาท หน่วยใหญ่ขนาดนะคะ ไปขั่ว ไปขั่ว อากาศดีวันนี้ อากาศดีเย็นๆ ไม่ร้อนนะคะ เดินสบายๆ ของอยู่ของกินยังเหลือหลายอย่างอยู่นะคะ ไข่มดแดงก็ยังหลายอยู่ ปลา ปลาต่างๆ มาเด้อ มาเด้อค่ะ มีทุกเช้าวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะคะ ตลาดเปิดแล้วนะคะ มา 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 ปลาใหญ่ได้นี่ ปลาใหญ่ขนาดเลยเนี่ย ตาสะออน เครื่องจักสานต่างๆ ก็ยังมีอยู่นะคะนี่ หลายอย่างหลายแนว นี่หวด ติ๊บข้าวก็มีหลายอย่างนะคะ มา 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 มีทุกเช้าวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะคะ มาชมกันนะคะ
โดยได้ ได้
ติ๊บข้าว ติ๊บข้าว เอาอันนี้มันหยังนี่
หวาย
หวาย เขาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปสาน
อ๋อ ไปสานอันนี้ปะ อ๋อ อันนี้คือก่อนที่จะมาเป็นเครื่องจักสาน มาเป็นเหลา เป็นผู้อยากเฮ็ดเองก็ไปเฮ็ดเนาะ มีไม้กวาด ที่นั่งต่างๆ นะคะ เครื่องจักสาน ตลาดสายๆ ก็ยังมีนะคะ คือตลาดธาตุพนมนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ มะเขือเทศราชินี ถุงละ 50 บาท ถุงน้อยนี่ 20 บาทนะคะ กินแล้วผิวดีผิวสวย ผิวสวยคือแม่ค้าเนี่ยเนาะ ผิวดีผิวสวยนะคะ มา มาค่ะ มีหลายอย่างนะคะ ผักต่างๆ นะคะ ผักต่างๆ ก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ ของอยู่ของกินมีแต่แนวแซ่บ ภาคอีสาน มา มาค่ะ อยู่ตลาดธาตุพนมนะคะ
มื้อนี้นะขายของบ่ดี มื้อนี้
แดดเริ่มออกแล้ว แดดเริ่มออกแล้ว
มื้อนี้ใหญ่แล้ว
ไข่มดแดง ผักหวานยังมีหลายนะคะ มาชม มาชมจ้า ปลาบึกโลละ 100 โอ้ ตัวใหญ่ขนาดเลย โลละ 100 นะคะ ปลาบึก โอ้โห ตัวนี้ใหญ่นะคะ ตัวนี้ใหญ่เลย ค่ะ บรรยากาศตลาดธาตุพนมนะคะ มีทุกเช้าวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะคะ ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะ ตลาดเริ่มวายแล้วนะคะ วันนี้สาวธาตุพนมก็ขอจบเพียงการถ่ายทำเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศตลาดลาวธาตุพนมนะคะ อยู่ตรงริมฝั่งโขง คือธาตุพนม เป็นจุดผ่อนปรนนะคะ คนลาวก็ข้ามเมือข้ามมาซื้อของขายกันนะคะ เรือมาจอดเทียบท่ากันนะคะ มุมตรงนี้นะคะ จุดผ่อนปรนธาตุพนมนะคะ